เอา สายไว้สายไว้ น้ำมันละขาดคุยกับแฟนก็ต้องดับไปถึงตอนดับไปมีอะไรก็มาห้ามไว้ไม่แล้วก็ไม่กินนะไม่แล้วก็ไม่น้อยน้ำมันมีน้อยแล้วมันก็น้อยต้องทน น้ำมันละขาดคุยกับแฟนก็ต้องดับไปถึงตอนดับไปรู้อะไรก็มาเมื่อเมื่อถูกเล่นถูกเลยอย่าถือเมื่อน้ำเข้าไปกินนะถูกน้อยถูกเด่นเอาอย่าไปกินอะไรเลย เราจะมาเท่าไรทำใจบอกว่ามาไม่มีไฟฟ้าอย่าไฟฟ้ามันเลยเราไม่ได้เตียงไม่ต้องเสียสารคืนแต่โอ้ยน้ำมันมันน้ำมันน้ำมันละขาดคุยกับแฟนก็ต้องไปตอนหลับไปแล้วมันใจไม่ต้องระแวงแต่ที่ตอบกันเลยเธอไม่ต้องคิดแค่ความรักรุนแรงน้ำมันแพงก็ต้องไปคุยกัน เอา
อยากมาอยู่ห่างเธอฉันนอนละเมอคิดถึงเธอไม่ไหว อยากจะผูกคอตายที่บนยอดไม้วันละหลายหลายครั้ง ตั้งแต่พี่ไปร้องพบเธอกลางนอนมันถูกมนต์กลับกลับมานอนละเมอเพ้อสักจนจิตผวังค์นึกถึงความหลังคาของเรารวมรักกันอยู่ที่แดนแคว้นเวียดนาม ตั้งแต่จากเวียดนามมาถึงเมืองไทยพี่พายพอ สุดระทมดมตรอคิดถึงชมยงทุกชั่วโมงยาม พี่ต้องทนเงียบเหงาทั้งเย็นทั้งเช้าได้กินหวานหวานวันละทั้งวันคืนทั้งคืนอยากจะนอนอาวรณ์เพื่อรวนถึงสาวเวียดนามคนงามของหน้าไทย หากได้เธอมาเคียงรวมหมอนนอนเตียงและพี่คงสุขโข ถึงและพี่จะหัวโตเพราะโศกร้อนนอพี่ไม่หวั่นไหว จะประคองกอดน้องทุกคืนทุกวันไม่ห่างไปไหน วันละทั้งวันคืนทั้งคืนพี่ไม่ยอมให้เนื้อหอมต้องพัดพรากจากพี่ไป ขอเพียงได้อยู่ใกล้เธอ หากว่าได้เธอมาเคียงรวมหมอนนอนเตียงและพี่คงสุขโข ถึงและพี่จะหัวโตเพราะโศกร้อนนอพี่ไม่หวั่นไหว ประคองกอดน้องทุกคืนทุกวันไม่ห่างไปไหน วันละทั้งวันคืนทั้งคืนพี่ไม่ยอมให้เนื้อหอมต้องพัดพรากจากพี่ไป ขอเพียงได้อยู่ใกล้เธอ
ขอเสียงคนโสดหน่อยได้ไหม เออขอจองไว้ก่อนเด้อ
แค่จอง จับตัวตรีตาน้องรักน้องและขอบอกได้ไหม จะขอจากดอกหัวใจ มองกันไว้เพื่อใครคิดแย่ และสวยแท้ถ้าแลกแก้มแดงเพราะความคู่แข่งมาแย่งเอาไปจี จับตัวกลัวมือดี ป่านี้แทบแม่เป็นเมียและขอมา กอดอยู่พี่ละไม่เล่นลิ้นให้เธอร้องไห้ และขอมันไว้ก่อนใครใครถ้ารวยเมื่อไรคอยแต่งงานกันที แล้วแม่มันแล้วไปที่น้อง ทองแล้วก็แหวนของพี่ ตัวมันไว้ให้ดีๆยังเงินไม่มีจะจำนำก็ฉัน ใส่คอและรอแก และแหวนเพชรมันแพงเหลือเกินเอาไว้ให้ พี่มีเงินและพี่จะเดินหาเธอมาให้ และแหวนทองและสวมกอดดวงใจจำนำเมื่อไรซื้อให้มันแหวนเพชร แหวนมันเอาไปที่น้อง แหวนทองแล้วก็แหวนของพี่ตัวมันไว้ให้ดีๆยังเงินไม่มีจะจำนำก็เชิญ ใส่คอและรอแขนและแหวนเพชรมันแพงเหลือเกินไว้ให้ ไม่มีเงินแล้วพี่จะเดินหาซื้อมาให้ และแหวนทองและสวมของดวงใจจำนำเมื่อไรซื้อให้แหวนเพชร
ซื้อเพลงใหม่ด้วยเพลงด้วย ซื้อเพลงนะครับจังหวะสามชาติครับแม่ซื้อแม่ชักครับ
เอา
จะปวดยืนเรื่องไรน้อยอกน้อยใจร้องไห้กลางเฮือนเจ้าคงนอนรอเปิดใช้ปิดรอรอเกลือเจ้าไม่เตรียมฟังของกำลังเรือเป็นคุณแม่สื่อจึงต้องรอใจ มีตอนเดือนแห่งทางยังจดยังจำน้ำคำใจ เสือเสียจนเสืออีกทั้งยังเดือเกินไป แต่เวทนานั้นตรงไหนพบแฟนใจใหญ่จึงได้เจอดี ได้เจอกันแล้วไม่ทันเธอไรลูกหลังจิตฟังใจชักใหญ่ดวงจี จดหมายเป็นหองอาเขียนเพียงต่อไมตรี แต่สื่อแม่ชักรู้พลังสีรู้ตัวตอนที่แแต่งหน้าแทงใจ สอนไว้เริ่มมายังคงอยู่โกกาพระดวงใจ ปีหงจึงหักด้วยลิ้นลมปากไวไฟ แม่สื่อแม่ชักรู้ประจักษ์ใจ รวมตัวเมื่อไรได้แม่สื่อเอ สอนไว้เริ่มมายังคงอยู่โกกาพระดวงใจ ปีหงจึงหักด้วยลิ้นลมปากไว้ไฟ แม่สื่อแม่ชักรู้ประจักษ์ใจ รวมตัวเมื่อไรได้แม่สื่อเอ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โหนะฮะไม่ต้องแย่งกันนะครับ ลงมาพักผ่อนดื่มน้ำดื่มท่ากันซะก่อนนะครับผมเติมแรงเติมพลังกันก่อนนะครับเดี๋ยวรอบหน้าขึ้นมาร่วมสนุกกันใหม่กันด้วยนะครับผมรอบหน้านี่ มีคนขอเพลงมาแล้ว ขอมาทีครึ่งโหลเลย
ยกอัลบั้มเลย
ยกอัลบั้มมาเลยนะครับผมแต่ว่าบางเพลงเราเล่นไม่ได้ต้องกราบขออภัยกันด้วยนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ก่อนที่จะขึ้นมาร่วมสนุกเดี๋ยวให้หมอได้ประกาศงานดีๆกันก่อนนะครับ
ครับ ครับผม นะครับมีงานมาฝากอีกงานด้วยกันนะครับผมเกี่ยวกับงานประจำปีของวัดธรรมรังสีนะครับตำบลหนองพับอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีของเรานี่เองนะครับผมวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม มีนานะครับสองห้าหกแปดนะครับพบกับมหรสพมากมายเลยนะครับผมกีฬาวัวลานแล้วก็มีฟุตบอลกันด้วยนะครับ
ครับ
มีคณะรำคืนละสี่คณะสี่เวทีนะครับสิบเอ็ดมีนานะครับอยู่กับน้องโบนภาพรนะครับเพชรโสภารุ่งนภาเพชรขวัญใจตันกงนะครับสิบสองมีนานะครับอยู่กับเพชรโสภานะครับรุ่งนภาเพชรน้องโบนภาพรพรพรหมเมืองเพชรนะครับ
ครับ
สิบสามมีนานะครับเป็นห้าคณะห้าเวทีแล้วนะครับผมนะตอนนี้ รู้สึกว่าจะมีเพชรน้องใหม่เข้ามาในหนึ่งคณะด้วยกันนะครับนะมีน้องโบนภาพรนะครับเพชรโสภารุ่งนภาเพชรขวัญใจตันกงปิดท้ายน้องใหม่นะครับจองร้านค้าวันที่สามมีนานะครับเวลาเก้าโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับที่วัดธรรมรังสีนะครับ
ครับ นะครับก็เดินทางไปร่วมทำบุญกันได้นะครับผมที่วัดธรรมรังสีกันด้วยนะครับผมแต่แต่ว่างานค่ำคืนนี้นะครับผมเป็นค่ำคืนที่สองเท่านั้นนะครับยังเหลืออีกสามค่ำคืนนะครับผมสามารถเดินทางเข้ามาร่วมปิดทองร่วมสนุกกับหลากหลายศิลปินที่จะแวะเวียนมามอบความสนุกสนานกันได้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวรอบต่อไปนะครับผมเป็นรอบของทีมงานป้าใหญ่กาแฟเขาลูกช้างกันด้วยนะครับผมมาสองค่ำคืนติดกันแล้วนะครับผมทีมงานของป้าใหญ่กาแฟเขาลูกช้างกันด้วยนะครับผมก็เดินทางไปร่วมอุดหนุนกันได้แล้วกันนะครับผมขอเพลงมาครึ่งโหลนะครับเดี๋ยวเราก็ตัดเล่นนะเพราะว่ามันเยอะเกินไปนะครับเดี๋ยวเราขอบคุณกันด้วยแล้วกันนะครับที่นำเพลงขึ้นมาด้วยนะจ๊ะเอ้ารอบนี้รอบของป้าใหญ่ร่วมสนุกด้วยกันเรียนเชิญครับ
เชิญเลยครับผม ทีมงานของป้าใหญ่นะครับเชิญเลยจ้า
นะครับทีมงานป้าใหญ่นะฮะแล้วก็ทุกท่านเลยนะครับขึ้นมาร่วมสนุกด้วยกันนะครับ
อยากเต้นลุกขึ้นมาเลยครับลุกขึ้นมาเลยครับไม่ต้องเขินอายเด้อ ออกมาออกมา มาแล้ว วัยรุ่นวัยรุ่น สารวันคงพีจระเข้แสนดีอยู่ในท้องทารามีเมียหนึ่งคนนวลน้องหน้ามนคืนนี้ไม่มาวันหนึ่งสันเดชลวันจระเข้ก็จะเข้น้ำมาเจอผู้หญิงงามงาม
เจอผู้หญิงงาม
ตูดดำดำดำแล้วไม่ได้นุ่งผ้าทำของสารวันติดแต่คนชั้นจากอเมริกา ตู้เย็นวิดีโอเอาไว้ดูโชว์ในยามชราเลี้ยงเมียแล้วมันเลี้ยงหมา
เลี้ยงเมียแล้วมาเลี้ยงหมา
เลี้ยงกระตามาชูก็เลี้ยงอีกข้าวตาสให้ตายแล้วเอาแม่ยายทำเมีย ทำแม่ยายทำเมียเลย โยธาคนจนด่วนน้องหน้ามนจะได้สวัสดี
โยธาคนจนน้องหน้ามนก็จะได้สอดี
กว่าจะได้เป็นนายช่างเหงื่อท่วมกระมังในช่างว่าอย่างดีอนุมาสาสมรเมื่อก่อนไว้จอนตอนนี้ไว้เปียอนุมาสาสมรเมื่อก่อนไว้จอนตอนนี้ไว้เปียพอถึงยามดึก ถึงยามดึกอนุมานึกคิดอยากโดนของเมีย ดันมาดันน้องตีหนึ่งตีสองปลุกน้องมาดัน ดันละมาดันน้องตีหนึ่งตีสองปลุกน้องมาดัน ดันละมาดันเปรี้ยว
ดังมาดังเปรี้ยว
ถึงน้องปวดเยี่ยวพี่ก็จะได้
ไม่เว้นเลยนะ
จุดเทียนเวียนวนเรามาหลายคนวนเอ๋ยวนเวียนจุดเทียนเวียนวนเรามาหลายคนวนเอ๋ยวนเวียนคนกันสลับเปลี่ยนเรามาจุดเทียนเวียนเอ๋ยเวียนวนจุดเทียนเวียนควายแล้วผู้หญิงนอนใกล้แล้วผู้ชายนอนรน
จุดเทียนเวียนควาย
ผู้หญิงนอนใกล้แล้วผู้ชายนอนรนผู้หญิงแล้วก็ทำริน
ผู้หญิงแล้วก็ทำลิ้น
ผู้ชายก็ติดเครื่องโทนอาบน้ำที่สงขลาแล้วไปผัดผ้าที่ปากพนัง อาบน้ำที่สงขลาแล้วไปผัดผ้าที่ปากพนังทาแป้งให้หน้าขาว
ทาแป้งหน้าขาว
แล้วไปชักเอาด้วยกันตังรถเครื่องฮอนด้าและยามาฮ่ามีอยู่มากมายมีบิดรถเครื่องฮอนด้าและยามาฮ่ามีอยู่มากมายจะชวนน้องไปภูเก็ต
จะชวนน้องไปเที่ยวภูเก็ต
แล้วรวมกันให้เป็นโลก ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่ยิ่งอย่างไรทานแรงลมริ้วล้อสีแดงน่าชวนชมล้อม